ไบร์ทก็ไม่เคยคิดจะเล่นเลยตอนแรกทวิตเตอร์
มันสำคัญนะ
พี่ก็ไม่เคยคิด
พูดง่ายๆพี่ไม่เคยคิดจะซื้อโทรศัพท์แบบนี้เลยไหม
ได้อะซื้อโทรศัพท์รุ่นนี้อย่างนั้น
ยังไงก็ตอบ
มันชาร์จนะ
แล้วจะเพราะแล้วจะแฟนท้องเมื่อไหร่อย่าลืมตอบพี่บ้างนะก่อนใช่ปะ
อาทิตย์หนึ่งต้องมี
หาก่อนเลยย่าได้แล้ว
มีบัตรก่อนเว้ยเที่ยงคืนครึ่ง
เอาไม่จริง
เอาจริงเอาจริงสิไม่เอาจริง
เห็น
มีคน
ไปอ่านพันทิปอะมีคน
คืนรอแล้วตี 3
มีคนรอตี 3ใช่เขาไปอ่าน
เออพี่รีบขับรถกลับมา
น้องไบร์ทตี 3
พี่ขับรถมาถึงกรุงเทพตี 3พอดีพี่ก็ไม่เห็นไปทอล์กเลย
จริงจริง
ไปรอเล่นไปแล้ว
เข้าไปอ่านอยู่จริงเขาบอกรู้ว่าพูดเล่นแต่ก็รอ
เอ้า
จริงนะ
ไบร์ทบอกเนท
เออพี่อุตส่าห์รีบขับ
ไบร์ทกลับไปปุ๊บเนทก็ส่งมาให้พี่แล้วอ่ะ mention มาให้พี่แล้ว
อะไร
เออบอกเปล่า
ไม่
เอ้ย
5 ทุ่ม
เมื่อวานตกรอบแบบ
เราเลยได้นี่ส่งเลย
5 ทุ่มกลัวไม่ทันไงถ้าท้อง
7-8 อัน
พรุ่งนี้ก็ได้ถ้า
กลัวกลับบ้านไม่ทันเหรอ
ไบร์ทกลับไปปุ๊บก็กลับ
พรุ่งนี้ว่างเปล่า
ว่าเวลาไหน
บอกล่วงหน้าสัก2 ชั่วโมงเพื่อได้เตรียมตัวกันถูก
ก่อน ให้แฟนคลับได้เตรียมตัว
แต่วันนี้หมอสุดนะเพราะพรุ่งนี้ว่า
เครียดป้ายังไม่
ไม่งั้นพรุ่งนี้กว่าจะตื่น
นี่คนนี้นี่ตี 3
หมอด้วยนี่
แฟนคลับเขานอน
หมอด้วย
ก็รอเลย
ตั้งนาฬิกาปลุก
ไม่ทำอะไรนะ
ตื่นมาพอดี
วันจันทร์ซ้อม
จริงหลับไปแล้ว สุภาพ
แสง